กระบวนการผลิตยางแท่ง STR20 เมื่อยางก้อนถูกขนส่งมาถึงโรงงาน สู่ขั้นตอนการชั่งน้ำหนัก ก้อนยางส่วนหนึ่งจะถูกสุ่มนำเข้าห้องปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบคุณภาพของยาง รวมถึงการตรวจหาเปอร์เซ็นต์เนื้อยางแห้ง หรือ DRC เพื่อใช้ในการคำนวณหาน้ำหนักยางแห้ง สำหรับคิดราคาซื้อขาย ยางก้อนทั้งหมดจะถูกขนส่งต่อไปยังโรงเก็บ เก็บพักไว้ให้สิ่งเจือปนในก้อนยางเปื่อยยุ่ย รอการแปรรูปต่อไป กระบวนการทำยางแท่ง เริ่มต้นจากการนำก้อนยางเข้าเครื่องฉีดยาง จากนั้นลำเลียงสู่ถังล้าง จากถังล้างถังที่หนึ่ง ลำเลียงสู่เครื่องบด บดให้ก้อนยางมีขนาดเล็กลง จากนั้นลำเลียงสู่ถังล้างอีกครั้ง โดยใช้วิธีการตีกวนในน้ำ ก้อนยางจะถูกลำเลียงจากถังล้างหนึ่งไปอีกถังล้างหนึ่ง จนครบ6ถัง จนชิ้นยางสะอาดปราศจากสิ่งเจือปน ชิ้นยางจะถูกบดให้มีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายถูกบดให้เป็นเม็ดเล็กๆ ขนาดประมาณเม็ดโฟม จากนั้นจะถูกบรรจุลงในกล่อง แล้วนำเคลื่อนผ่านเครื่องอบความร้อนเป็นเวลา 4 ชั่วโมง จะได้ก้อนยางที่แห้งสนิทมีสีเหลืองทอง ก้อนยางจะถูกนำเข้าเครื่องอัดรวมแท่ง ซึ่งจะสังเกตเห็นสีของยางที่เข้มขึ้นหลังจากการอัดรวมแท่ง แท่งยางจะถูกนำไปผ่านขั้นตอนการคัดแยกสิ่งเจือปนภายนอก หรือเนื้อยางที่ยังไม่แห้งดีออก จากนั้นผ่านเข้าเครื่องชั่งน้ำหนัก และสุ่มเนื้อยางเพื่อนำไปตรวจสอบวิเคราะห์เชิงคุณภาพ แท่งยางจะถูกลำเลียงผ่านเครื่องสแกน เพื่อตรวจสิ่งเจือปนที่อยู่ภายในที่มองไม่เห็น ต่อจากนั้นทำการห่อด้วยพลาสติก นำบรรจุในถังเหล็กขนาดใหญ่ รวมเป็นแท่งใหญ่ ห่อด้วยพลาสติกอีกชั้น รอการขนส่งสู่ลูกค้าต่อไป